ข้อแตกต่างของ gpner 3และ gpner 4ขนาดของ gpner 3จะมีขนาดที่เล็กกว่า gpner 4ตัวพัดลมของ gpner 3และ r 4จะมีขนาดที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยแต่ที่เห็นได้ชัดคือจำนวนใบพัดระบายความร้อนของ gpner 3จะมีจำนวนอยู่ที่5ใบพัดแต่ gpner 4จะมีจำนวนอยู่ที่7ใบพัดพัดลมทั้งสองตัวนี้จะมีกำลังไฟอยู่ที่12โวลต์ตัว gpner 3และ r 4 สามารถผนได้ทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะร้อนหนาวติดลบ GPNE ก็ยังสามารถใช้งานได้ทุกสภาพอากาศชิปของ GPNE R3 และ GPNE R4 จะเป็นเล็กซ์ตาชิปซึ่งเป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นขนาดของแผงวงจรของ R3 และ R4 จะไม่ได้มีขนาดที่แตกต่างกันมากไดรเวอร์ของ GPNE R3 และ R4 ยังสามารถรองรับวงจรแคนบัสได้อีกด้วยจำนวนสายไฟของ g p n ีแ3และ R4 จะมีจำนวน6เส้นเท่ากันแต่จำนวนสายสัญญาณของ g p n ีแ3จะมีอยู่ที่2เส้นส่วนตัว R4 จะมีอยู่ที่3เส้นกำลังวัดของ g p n ีแ3จะอยู่ที่35วัต์ส่วนตัว g p n ีแ4จะมีกำลังวัดอยู่ที่55วัต์ค่าลูเมนของ G p พี R3 จะอยู่ที่11,600ลูเมน ส่วน g p n e R4 จะมีค่าลูเมนอยู่ที่20,000ลูเมนวัสดุเป็นอล um ูมิเนียม100%อายุการใช้งานมากกว่า30,000ชั่วโมงพัดลมหมุนอยู่ที่9,000รอบต่อนอาทีแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกความสว่างแบบไหนทั้ง2ตัวนี้จะให้ความสว่างมากกว่าไฟเดิมของท่านถึง6เท่าอย่างแน่นอนใครที่อยากมีไฟหน้าสว่างไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางแบบนี้ติดต่อเรามาได้เลย GPNi Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ